มันเริ่มหลุมสวย
สวัสดีนะครับผม
เนี่ยรอ ยังไม่ถึงหกเดือนเลยเนี่ย
อ๋อ
รอ
เปลี่ยนล้อใหม่เหรอ
เอารอไอ้
โอ้ยังสายเก๊กอยู่เลยอ่ะ
อ้าว ติดดูที่อ้าว
อือหือน่าลองไหมพี่
เดี๋ยวดิต่อฝอ
เดี๋ยวดูโครงกัน
ต้มปากกันนะ
อ๋อเสริมแท่นมาแล้ว อืม
เอาติดเครื่องดูที่
ใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็นลุง <laughs>
ไม่ไม่ต้องไปแต่งอะไรนะ
ครับโอ้แต่ว่าลุงยังยังไม่ได้เคยซ่อมนะครั้ง ไม่เคยเปิดเลย
ไม่เคยเปิด
ครับ ของ
แต่ถ้าทำนี่ไอ้นี่ก็หลุดหมดทีเนี่ย
ทำอะไร
ไม่มีนี่โอ้โห
ครับปั๊มก็ไม่ได้คายโอ้สียังกิ๊กอยู่เลยนะครับ ถ่ายแล้วมาเครื่องยังไม่เคยถ่ายเลยมั้งเนี่ย
ไอ้นี่ยังอยู่ครบหมดนะ
ครับครับ
อ๋อครบไอ้ไอ้ไอ้ท่อไอ้นี่ยังอยู่แต่ท่อไอ้นี่ท่อไอ้เสียไปใส่รถนั่นแล้วมันอยู่ตะคอเดี๋ยวถ้าจะเอาเดี๋ยวก็ตัดคอ
ครับท่อไอเสียล่ะ อ๋อมันถอดน็อตไม่ได้เหรอ
ตัดใส่ อี ที ครับใช่ไหม ตัดแต่ใส่ อี ที
อ๋อ
อีทีลูกก่อนไปงี้วิ่งกลางคืนตำรวจจะจับ
ครับเดี๋ยวนี้วิ่งไม่ได้เลยตำรวจจับ ไหนขุบอ่ะลุง
เนี่ยครับ
นี่อ่ะ
ขุบสิ่งแล้วเกินยกล้อได้ไหมขุบเนี่ย
ไม่รู้ว่าก็วิ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยว
อ้าวติด
ขอฟังเสียงหน่อย
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจเฟซบุ๊กนะครับ
โอ้ใช้ได้ ก็ยังหอบดีอ่ะ
หายนะครับ จัดมาจัดอีกแล้ว
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ แต่ว่าโครงใช้ได้ปกติลุงไม่มีปัญหาเนาะ
โอ้ ไม่มี
อ๋อโครงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
อ๋อแล้วเปลี่ยน
อันนี้เป็นพัดแล้วนะครับ เอาเลยนะเนี่ย
ลุงให้มันลง
<laughs> โอ้
ร้องห้าสิบงานไทยนะครับผม
ร้อยห้าสิบงานไทย โอ้ชอบเสียงหอบอ่ะ สุดยอด ชอบเสียงหอบ
หมอแสงหอบ
<laughs> ลุงแถมส้มโอให้สักลูกไม่ได้เหรอ
นะ
แถมส้มโอให้ลูกหนึ่งได้ไหม
มาซื้อเครื่องมาแถมเทอร์โบอีก
ของเขา ของเขา
ของเขาโอ้
รถมาฝากเขาเดี๋ยวว่ามาฝากผม
<laughs> อ๋อครับโอเค
ได้อะไรบ้างเรา
เนี่ย
คุณจะยกชุดนี่เลยเหรอ
ไปขับขึ้นเลย เดี๋ยวเขียนหนังสือสัญญาลุงสำเนาบัตรให้ผมหน่อย ตังค์เดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชีนะ
อะไรนะ มาเดอร์มารถพี่เด็กเองเนาะ ไม่ได้กูทางงานเลย ดูลักษณะ
โอเค
อ่ะเขาตัดขาตั้งมาเนี่ย ก็มีหนักพี่เบา
เบาปะ
เบาเบา ผมเดี๋ยวผมลากขึ้นไปให้
อืม
พนมเบาเสียเออเบาคันเร่งหน่อย
อ่าสตาร์ทเลย โอ้เสียง ชอบเสียงหอบ <laughs>
ขับไปเลย
ขับได้ป่ะ
โอ้แล้วเสียงของเราเลย
ยังไม่ได้กลับลูกเตะ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้ว
อะไร
นี่ขนมเนาะ
ครับผม
ว่าเหรอไหวขึ้นหน่อยดิ
โอ้โหขนุน <laughs> หนูลากไปของเล่นเลยอ่ะ
โอ้รถขึ้นไม่ทันกูปะเนี่ย
<laughs> ระวังรถนะ อะไร เราจะเอาคันนี้ขึ้นก่อนนะครับ เอาขึ้นคันนี้ก่อนพูดผิด อะไร ขวา โอเค ว้าว
โอ้เกี่ยวนี่ใช่ไหมต่อต่อจากนี่ใช่ไหม อ้าว
โอ้ทำเชือกอ่ะพอ วางเลย
ตั้งระวังเลย
ฟังเลยโอเค
ที่ทำเครื่องทำสีเครื่องเนี่ย
โอ้โหมันต่ำอ่ะเราต้องไปหาที่สูงสูงนั่นเนี่ย เดี๋ยวรอเอาใบซื้อขายแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้ลุงมาก่อน ลุงขายเพราะว่าเลิกทำนานนะครับ โอ้ล้อซื้อมาใหม่นะเนี่ยล้อยังใบเต็มอยู่เลยอ่ะฮะ
เอาไงถอยเลยป่ะ
ให้พี่หลังถอยไปต่อสูตรตะลี่กันไหม
เดี๋ยวเราไปหาที่ชันๆก่อน อันนี้มันต่ำไปอ่ะ
ต่ำไป
อืม
โอ้อะไรวะ
เราไปแถวบ้านมีที่กว้างๆไหมล่ะ
มากันห้องน้ำนู่นเลย
ห้องน้ำเลย
เออเออตรงนาก็ได้เออที่ว่ามันที่มันอันนี้สูงกระบะต่ำอ่ะ
ทางทางออกกันนะครับ
อ๋อได้ได้ได้พี่นาเฮ้ยพี่นามีเหนินพอดีเลยนะ
อืมอืม เออต้องหาที่เนินน่ะ
ขาตั้ง
รถกินเครื่อง อ่ะวาง
ที่จริงๆตรงนี้
อันนี้คือน้องขนุนนะครับ น้องของขนุนไม่ใช่ขนุนอันนี้อันนี้คือขนุน <laughs> กลมกลมดิกเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยเบาไอ้นม <laughs> โอ้ โอ้แรงเฮ้ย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  โอ้
เอฟซีมาหาครับ ติดตามพี่สามอยู่
เหรอ เอฟ ซี ไปสันได้แล้ว เบาๆนะเดี๋ยวรถปีสันอันนี้อีก ถอยมาเลย
ผมก็ติดตามพี่
จริงวะเนี่ย
ฮะ ลงก่อนดิ
เดี๋ยวมา
โอ้ขุบ
นาขนุน
ถนนจะนาปะเนี่ยครับผมถนนนาผมครับ ครับ
เจอพี่อีกนะพี่ เอฟ ซี ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไป
หักหักหักลงหน่อยลงหน่อย
หักเลยหักเลย
หักแล้ว
<laughs> อีก โอ้ซารี่สวยมากนับใช้ได้เลยนับของขนุน
เอาขวาหน่อยขวาหน่อย
เบาเดี๋ยว ลองพาดดูก่อน ถึงป่ะเอกถอยมา
หน่อยหน่อย
ถอยมาแล้วก็หักอีกนะ
หักขวาขวาอีกหน่อย
อ่านั่นแหละ
เอาเลยมาเลยตรงมาเลย
พอตรงมาขึ้น
คืนคืนหน่อยคืนหน่อยคืนหน่อย
ขึ้นขึ้น
คืนล้อตรง ตรงมาเลยตรงมาเลย
อ่า ถอยมานิดนึง
ตรงมาเลย
พอ
อ๋อ
พอพอ
ไอ้นี่มันดึงมาได้พี่
พอโอเคล็อก
จับจับจับล็อกล็อกคันลอกเลย
โอเค เราจะเข็นขึ้นนะครับ
ล็อกคันลอก
อันนี้น่าน่าจะปิดท้ายได้เนาะพี่ เพราะว่าล้อมันเป็นวงสามสิบอะ เนาะ เอาเดี๋ยว
ดันเลย
ดันเลยสิ
ไม่ล็อกกันแล้วมั้ง
ใส่บ้างเลย ไม่ล่วงใช่ไหมเดี๋ยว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 
ตรง
มันมันสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสุดแค่นี้ใช่ไหมแหนบอะ
สุดสุดแค่นี้ครับแล้ว
ไม่ลงอีกใช่ไหม
พอดีแล้ว
อ่าโอเคก่อน อ่า
เอา
อ่าอีก
ไม่รุดไม่รุด ไปเลยไปเลย
อีก ได้ได้เอาใส่นั้นเลย ใส่ตีนเป็ด ใส่ตีนเป็ดใส่ฝั่งขวาสุดนะ
ขวาสุด
อืม
อะไรไม่ถึง
ฮะ
ยกยกหน่อย
โดนราคา
โดนราคา
เกือบเกือบโดน
ไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อพอดีไหมติดตั้งพี่
ได้ยัง
ได้แล้วต้องเอาอะไรลองไหมพี่
ฮะ
ต้องเอาอะไรลองไหม
ไม่ต้องหรอก
ต้องร้องเดี๋ยวบุบเนี่ย
ฮึ
โดนมันโดนโดนกระบะพอดีเลยกระตั้ง
อ๋อ ไม่เอาขาตั้งพับอ่ะ
พับแล้วมัน
พับแล้วพี่มันติด
อ๋อ
ถอดดีกว่ามั้ง
ไม่ไม่ถอยอีกก็ได้
ถอดได้ไหมพี่
ได้ ติดยัง เออเนี่ย
ได้ไหม
พ้นพ้นพ้น
ผลยัง
พ้นแล้วพ้นแล้ว
ผลแล้ว
แต่สปริงไม่พ้น
อ่า
สปริงเดี๋ยวมันอ้าออก
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
เชือกเชือก
เดี๋ยวเชือกมัด โอเคเอาขึ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวมัดก่อนนะครับ อ่านี่นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่วิจิตรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกงานแรกนะพี่ ลองรถใหม่นะครับว่า ว่ามันจะใช้ได้ปกติไหม โอ้โหเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลดีด <laughs> โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ